กกินอยู่็กกินอยู่ปะไมใหม่กํลังใจพีแนวต้องเกียดเอเกียดมาหลายมื่นเอาพี่แหงถึงแหงเท้านฮะเท้าน้มุ้ยบ่ัวอะไงเยครับ้้เีแหงด้วยสบายดีฐานู้เบิงฐานบุส้มสมองผู้บ่อนเด้อก้อนอื่นไก่ก็ ขอบนุญนำถุกทุกคนที่มากรวมทำบุญในครั้งนี้เนาะขอให้บุญให้ฮอดให้เทิงให้ทุกทานที่ทำรวมทำบุญในครั้งนี้เนาะกาจงขอให้ทุกทานจงมีแต่สิ่งดีๆเขามาในชีวิตเด้อาจารบ์ปนี้เขากับมาหฮอดวัดผาคำเมียนเรียบร้อยพี่นอ้อย มันมาทอกับมากันเก่าคน้นเหี่ยวทั้งหมดกรงกาเกมอะไเสิบกอน จัดเรียงก่อนเรียงตัายิงตับ้ายิ่อยนับเ้นสนเยี่ยมน้ำอารมณ์อะไรเป็นตั้มสมตั้มสมตั้มตัมตบาดาีตั้มอ่วบาดาลโชว์พีมือพี่ินดะกินได้ เขาจ่อยในน้นอนมนี่เขาจ่อยบามีกันแล้วก็กากีแน่นอน ในกำแพงวัดเนี่ยถ่วพี่น้องไอตอนก่อนตอนไก่มาบริจาคเลยแล้วแต่จอม่านหือเาผมบอกถ่วมากินน้ำเจ้ สบายดีพี่น้องเขาหนักเขาหนักบด้อพี่น้องเด้มมากันมากันสักคนนี้เขาหนักมากันเก้าคนนะนีเนาะคือเก่าเนาะพี่น้องเก่าเก่ากเลียเามากลยคนเสียห่อมาเกาคนเกาคนแบบเอาดาวเวมาเอดวทนูก้อานเฮ้ยเฮ้ยเอาผูกเอายางมาเลยนะเอากับชมไปใส่เอาหนานดนะสี่สิบกิโล พูห้องหน้าประกาศเดวสาบัดจอยเตรียมเลยหน้าไม่จอยพวกห้หน้ามีใช้จันเตรียมอ่ะโคลนทรียเตรียมค่าครับนี่ประมาณ30โลเนาะขอบคุ่นมี40กิโลเนาะ

มาเริ่มมาแล้วพี่มางเอายังจะมากยังมักได้เังมาเสนอัก้อนเพิ่นวะตับนตา้งหัไดมากเลยได้นี่ไเพิ่นมไดแจกเป็นครัเป็นครัวแจกไปพ่ยมากได้กินโลดนี่นะครัวหนึ่งเ้าคนกันได้ิได้เศร้านี้แจกเดนนนาพี่้องขคให้ทุท่านในบุญกุศลกันเนอพี่นุองที่มีส่วนร่วมในอไัน้้เยนี่จกแบบนั้นเน ันท<อ>ดมาเยนจอมลานามงท่านนี้ทานนี้ท่นท่างนี้เป็นเราจอยตำหุงท่น đây có lẽ chết, không phải đấy chết, con, con mà, con ní, con

ชาวบ้านทำยวยมุุกนเดนกระาดมีหลายคนที่มาเอากระฉาดนำเนาะมีทั้งต่างประเทศนำแล้วก็นเพรนนำด้ไหมไป่แหงแหงเท้นี่มีน้บุยบ่ใช่ใช่ท้าแหงด้วย ให้ค hey, ุณด้าาทำเป็นตำสอยที hey, Joe, Now, um, um, so ่ใ so ห huh? ้จ่อยต้องคือเอาจองเลยตรงนี้บอกหน้ยแม้วอนี้จะเกี้ยกลอมได้ไหมกันโซเน่เกียก่เขาบอเฮ้ย พอให้ได้บุญกันหลายๆเด้อทุกคนร่วมถึงอ้ายเอื้อยอทางเมกาแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางเมกาแล้วแล้วก็แม่ทางแคนาดาแล้วก็พี่ทางชาววีเดนเนาะทุกทุกคนกันแล้วเนาะเพรให้ได้บุญกุศลมนหิมะห่วงในทางนี้เนาะทำลงพานวันนี้เนาะ

พอเอาหมดแล้วเอาเอาม้อกนีน่ากลัวจะอู่มดืกันเบรกาีนี่เกิดซี่บิ๊กกินอยู่บานต่กินอยู่ตาใหม่ก็ตังใจพี่ดาวก็ต้องเครียดเขาเครียดมาหลายมือแล้วความรักกากีก็ต้องเครียดมันเนจวน น้ำสวนคนเว้นเ่รู้ใจนคนานไม่ไหวนอี้ผพไม์ทอไม่ไหว้อรีเบียบด้วเป็นผิดพลาดปกันได้ขอโทดคอภัยและพี่หนองเด้ออีบมเล่นระเบียบันไรในผพีหนองเด้อเพราะมันก็ คนกับเวรไล่ไ,ได้เน,น,นาะงานจ่ะ้าพิภัประกันได้ก็ขอโทอคอภ่ายได้ไล่พอให้สุดข,ข่านจงได้บุญนกี่ <c oughs> ตีนกิม็จีดก่อนพี่นอ้อง Các bạn <laughs> <laughs> mà căn đây khó thật phải Nhà mà bằng hay phía nó bằng phạm cây cây nó Cả khuôn là bỏ lái vào đây Để Cả lăng mà liệu เดี๋ยวได้ได้กันทุกคนแห่เดี๋ยวกันรอกก่อนรอกก่อนขกมันหน่อยตอนนี้เขาคิวเน่ตรงทีตัมมังืมผมใส่ชอตจอยนตามเสแ เมียมาล่ากับเขาจ่อยต้หงอับนพนขนมฝันอย่นี้ขนมพนอนี้เป็นหนังนะครับขนมแพนอ่านี้บเป็นเนยตั้งหงอยขนมตั้

มันเด่นแลเาหยามันฉีมันนครเมื่อนอนมือเมืสอนอนก็ได้กวดแขนมือต่ำมม่งต่ำแม่เม่อเลยต่มี่่อนอนก็ได้ต่ำมะ่งก็ได้แต่แซ่บก็ย่าแลลกบ้าไซด์ก็ไแซ่บเน้ลายกระเด็นลงกลบเปิดต่ำน้ำว่า

อันนี้เจมลากาตีอันนี้ได้แมนใส่หมดกับบดเมด <c oughs> ลากาม่าบัวน้องเอยรวยแล้วสวยมากซ้ำมาคู่ก็บริขายาขยันขยันด้วย คุณนะคะขอบใจเด้อโดยกินน้ำกันกินโยน้ำกันแ่งกันกินพี่นางล้ําดยด้วยนน้กัอยนะเอด้ยรนด้วยดเนน้ำกันแหละน้ำน้ำบัวทวนี่น้ำบรวทวมก็นา้ พนมาห่วยมันก็น่ากันเผาเรจะออกงอกเอ้ห็นมานต้วม้วงนะกันเี้วมจะเข่าตัวเองน้อยเองกระปยงาสุดท้ายมาหุงตําหุ่นเหียวเลยตํ้หุงนลายตรงใจ่น่ธรรมดาเองกะยากไหมป่ามอเป็นแม่ผัมาตำรับต้องตำรับยยง แม่ได้แย่แก้วกและแพงละแพงคนละขวดก็พอแล้วสิเรียกคนละแพงมน้ำูด้ยข้ามร้ายกอนครัเป็นขวดถากเก็บของนะจ๊ะเอ้ดมข้ามา